นายชอบนั่งเรือปะนาย
ล็อกเลย เก็บก็ได้
ชอบนั่งเรือ
ชิลดีนะ
เหมือนมันโดนน้ำตายเลยมั้ง ถ้ามันโดนอ่ะ
โอ้ยพานั่งเรือเลยไงโอ้โห โอ้โห
ขอบคุณหนูนะด้วยครับ อีซับได้สองเล็บ
ต้องไปหลังเลย
อะไรนะ ไม่ต้องขึ้นใช่ป้อมหลังเลย
ตรงนี้น่าจะดีสุดแล้วปะ
จะไปเหรอ
ก็ไกลจากทุกอย่าง คิดว่าตรงไหนนะ
มี ริมเลย นนตรงท่อ ตรงท่อตรงท่อ
ที่มีของมาขอปะ
ไม่มีอะไรเลย
หมดแล้วใช่ปะ
เจ้าอะไรอ่ะ ไม่ ก็ ชุบได้ปะ
ไม่ถึงว่าพี่เอาไปเซตหนึ่งป่ะมีป่ะหรือไม่มี
มาแล้ว
ปล่อยมันได้
เฮ้ยเตฟเอา เตฟเอาพวกโทรศัพท์ออกมาก่อนนะ
ผมหันหน้ามาเข้าฝั่งนู้นดีกว่า
โทรศัพท์อะ เอาโทรศัพท์ปะแทงมันทีหนึ่งบ้าเอาโทรศัพท์มาดิ
เอาแล้วได้อย่างนี้มันก็ฟื้นมามันก็รอหมอแล้วดิ
เออว่ะ
ปล่อยมันเลยปะ
เออ เดี๋ยวยังไงอะ เฮ้ยมันมีตู้แดงป่ะที่นี่ไม่มีปะ
พี่ต้องเบิกยอมเบิกรถเลยอะ
เฮ้ยเบิกได้แล้วน้องงั้นลอกกูเนี่ยรอไปนึง มึงทำอะไรอ่ะ บายเพื่อน ว่างๆเพื่อน เฮ้ยเชี่ยมีคนมาเกาะด้วยวะ ไม่ใช่กูโดนที่นี่แทงตายอ่ะฮากากเลย หาอะไรทำอยู่เพื่อน โหพวกกูว่างทุกวัน จะบอกให้
โจ เอ็ดเกี่ยวงานไปยัง
ไอ้เขียวอยากเข้าเยี่ยมเวลาพี่ไม่ขัดอ่ะ
กูเพิ่งมาไงลืม มันเลยมา4 นาทีแล้วไง
สังหารเลยเต็ป เอาออกมาให้หมดเลย
แล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอยู่มันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ผมให้มาคุกเข่าไปแล้ว
เอาเหรอ โอ้ แม่งสายร่วมกิจกรรมด้วยว่ะ
เฮ้ยอะไรอีกวะ
เอาไปตรงอื่นตรงนี้มันกดหมอไปแล้วเอาไปตรงอื่นเอาไปตรงอื่นเอาไปตรงอื่น
มันตายเดี๋ยวมันโดนน้ำแล้วมันตายเลยเว้ย เห็นปะ โดนน้ำแล้วมันจะ
แล้วก็หมดแล้วเหรอ
โดนน้ำมันจะตายเลย
ไปทำข้างบนไปพี่ไปเราขับขึ้นไปทำตรงนั้นไปแล้วค่อยมาไปตรง
เออไปทางข้างบนเดี๋ยวไปทางข้างบนเดี๋ยวหนุกๆเดี๋ยว
เฮ้ยจะทำอะไรวะเฮ้ย
ตายหรือเปล่าตายก็เงียบๆดีกว่า ไอ้แบงค์กูจะมีอะไรบอกไหมมันอะกดส้นตีนกูบอกให้ มันกูกับไอ้ตีป่ะยืนด้วยกันใช่ป่ะแล้วกูว่าแซวมันเว้ยมันบอกว่าอย่าให้กูหลุดไปได้นะพวกมึงทุกตัวเจอกู มึงเรียกหัวหน้าพวกมึงมาคุยกับกูดิ แล้วพี่เทนก็ได้ยินพอดีพี่เทนก็เลยเดินมาปุ๊บ ว่าไงครับ เรียกใครนะลูกพี่เหรอครับ เปล่าครับผมไม่ได้เรียก พวกนั้นโกหกพี่ปะครับพี่พวกนั้นมันหลอนปะพี่แม่งมาโทษพวกกูไอ้เหี้ย มันหลอนไอ้เหี้ยกูบอกให้ไอ้เหี้ยเนี่ย มันหลอนมันเจอพี่เทนไปมันหลอนเลย ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยพรไปแซวมัน มันด่าไอ้เหี้ยพรคุยเลยอ่ะอีก เรียบร้อยโดนไป500,000ขโมยรถในแลนด์อีก500,000แม่งโดนไปล้านหนึ่งอ่ะ ที่มันบ้ากูบอกให้ ไอ้ตัวเนี้ยมัน top form กูบอกเลย ไม่เหมือนไบโพล่าแม่งแบบว่า ปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไปเถอะพอแบบมีคนแบบว่าไม่ปล่อยแม่งก็โมโหขึ้น เรื่องพวกมึงไม่ปล่อยเรื่องพวกมึง แล้วแม่งเหี้ยบ้า มันจะอยู่รอดไม่รู้ว่ะเอาเลย ยังเนี่ยเด็บ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครช่วยมึง
เฮ้ย
ไป ไอเทปถือดิ
ถือเลย
ตอนไหนดีนะ ลึกๆอะ ไป ใครจะช่วยมือ
แล้วเดี๋ยวนี้มันยังมีคนล่าสัตว์อยู่ไม่มีแล้วใช่ปะ
มีเมื่อกี้พี่เจอคนหนึ่ง
ทำอะไรไว้โจ
คนเดียว
อันไง
พี่อยู่ละนุ่นไปหอคอยสายละกัน
ที่งานของพี่เสร็จยังเนี่ย
จาร้านใหม่เพิ่งมานี่หว่า เออเดี๋ยวไป
มันร้องช่วยด้วย <laughs> มึงคิดสภาพดิมันมาร้องในเกาะไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วในเกาะไอ้เหี้ยนี่มีใครที่ไหนอะใครจะช่วยกูถาม อันนี้ก็ได้เทปนี่อันนี้ก็ได้นะ
เหมือน feel หนัก feel ฉากไอ้โดเรมอนเลยอะ
อยู่สิ่งก่อสร้างมาสกัน ไอ้นี่ว่าไอ้ท่ออย่ารอใจองค์ใจแอนใครเนี่ย
ตรงกลางอะ
<laughs> จัดเหลือใจองค์ใจแอนก็มา
โดเรมอนอะ ลองตะโกนโดราเอมอนดูนะครับ
มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าก่อนที่เราจะไม่เจอกัน
เออลาก่อนนะ
แต่จะเจอกันอีกหรือเปล่าจะกวนตีนอีกหรือเปล่า
มันคงไม่เจอ
ไม่เจอกันแล้วหรอ
เออพอกัน
คิดถึงแย่เลยดิอย่างนี้
เออ
มาคิดถึงก็มาหาพวกเรานะเพื่อนแลนเขียว
เออคิดถึงเออ
เออคิดถึงเสมอเว้ยเจอกันเจอกัน
เป็นหลัก
ได้
ผมอยากรู้ว่าถ้ามันออกเข้าใหม่มันก็หายไปหายมาเชือกอะ
ใช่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 เอาเข้าใหม่ก็หายละเอาเข้าใหม่ก็หายละ
แบบนี้ แค่นี้ก็ทรมานแล้ว5 ชั่วโมงอะ
จิตแตกแล้ว5 ชั่วโมงอ่ะบอกให้มันจิตแตกตั้งแต่2-3 ชั่วโมงแรกแล้ว เช่นบอกว่าพอแล้วพอแล้วอ่ะเช่นบอกพอเถอะ
ประสาทแดกแล้ว
ผมไปทำอะไรพวกคุณ สนุกพวกนาย
แล้วถ้ารอบหน้ามันมาอีกผมว่าน่าจะยาวกว่านี้
โอ้ยถ้ารอบหน้าแม่งมากูดูทรงเอาวนยันรอบมืดอ่ะบอกให้รอบมืดทิ่วแม่งเป็นขนมแน่
ดูทรงละ
เจ๊ปิ่นโตอ่ะ
พี่หนุ่มพี่มาแล้วใช่ปะ
เอองัดอยู่งัดอยู่
เออ พี่ไปเล่นในตอนพี่ไม่อยู่ผมเล่นดอกมาโคตรมัน
ไอ้เต้เพิ่งว่าหาป่ะแบบว่าทำเหมือนพลเมืองเรืองดีขับรถไปแล้วก็แบบว่า
เหรอ น้ำมาดิ
เฮ้ยคุณเป็นอะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นก็จะแบบช่วยด้วยครับช่วยด้วยอะไรเงี้ย
เลยเหรอ
ดูในแต่วิธีโคตรมันอ่ะ
ไม่ต้องเอาเสียงคนอื่นไปเสียงพวกนั้นจะ
เฮ้ยไอ้คนล่าสัตว์ป่ะเอาเสียคนล่าสัตว์ป่ะเสียคนล่าสัตว์
เสียงอะไร ไม่ดีไม่ดี
เพื่อเฮียอะไรไวะไอ้สัตว์โจไอ้ควาย
อ่ะเดี๋ยวกูอยากรู้เหมือนกัน
ไอ้สัตว์
ไอ้ที่โจมันดูชอบยาจกนะ
คนเขาเกลียดกูหมดอะมั้ง
ดูมีอะไรอ่ะ
เออ เฮ้ยไอ้นี่ไงนี่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจอคุณจอน
ฮัลโหล ไอ้ คาเมรอนเก็บรถเสร็จไปผมแป๊บนึงดิ
ได้ครับได้ตกใจหมดเลย
โอเค ไม่ใช่โจรไม่ใช่โจร
ทำให้ว่าเดี๋ยว อะไรให้ผมช่วยไหมนะไหมครับโอเคป่ะ
ได้ได้ได้
เอาไปอะไรดีวะเอาเป็นอะไรดีวะ
ไม่ให้เขาถามว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเลย
เอ้ยบอกเอ้ยคุณมีอะไรให้ผมช่วยไหมโอเคป้าคาเมรอน
ได้ครับได้
เดี๋ยวผมจะไม่พูดเลยนะผม
พ่อเขาด้วยเหรอ
กับน้องจะไม่พูดเลย
อะ
ได้ได้ครับ
เราพูดคนเดียวเหมือน
แต่ เขาน่าจะเห็นนะจออยู่แล้วว่ากระจก
อะไรนะ
ไม่เห็นครับไม่เห็นเพราะว่าเขา
แตกหมดเลย
ก็ใจ
โดน
ใช่เหรอ
มันดีพี่
คุมถุงไว้อยู่ครับ เขาพยายามหาคนช่วยคุณก็บอกว่าผมมาล่าสัตว์แถว
อ๋อ
รู้จักตระกูล
นี้คุณมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยอะไรเงี้ย
อาไว้สัตว์
เอาได้ครับ
อาเฟยอาฟงอ่ะอาฉีปากจับดาสถานนะ
มีอีกอย่างเราไปไม่เจอมันแล้วอ่ะมันออกไปแล้ว
เอออันนี้ก็จริง
วายเจวายเจวอซิตี้คอมอน
ไปแกล้งเขาอะไรนี่
ไอโจหุบปากในวอลได้ไหม
<laughs> อย่าพูดได้สัตว์
ก็พูดไปแต่ถ้ามีใจก็พูดมา
วิปเปอร์นายเตฟเราอะ
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
มีอะไรช่วยไหมครับเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ครับ อ๋อผมโดนมันลักพาตัวมาครับ
ได้เหรอ
ช่วยหน่อยได้ไหม
โหมาไกลนะเนี่ย
ถามผมเขาให้ผมช่วยยังไงครับ
ใช่ครับเขาเอามาปล่อย
ถามเขาให้ผมช่วยยังไงให้ผมช่วยยังไงครับ
ให้ผมช่วยไงอ่ะ
เอาถุงออกได้ไหมอะ
เดี๋ยวเอาไกลมาดิ
มาจากไหนอะ
ผมขับมอไซค์มาเนี่ยแถวนี้เนี่ย
มอไซค์คุยรถเบลอเลยบอกมอไซค์
ผมล่าสัตว์อยู่เนี่ย
อ๋อล่าสัตว์แล้วมาเห็นเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค อืมเออ แทงผมเลยก็ได้นะไม่มอง
รูโคตรเล็กอ่ะ
งัดได้เหรอ
ไม่มีอาวุธอะผมเพิ่งเข้ามา
เออ
ยังไงอะ
เซ็งเป็ด
ถามว่าไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาถึงโดน
ไปทำอะไรมาทำไมเขาไม่เอามาไว้ตรงนี้ครับ
เขาผมแค่ไปจกปูนเองอะ แค่ไปจกปูนเออ
ไปจบตรงไหนครับเนี่ย
แล้วเขาก็แบบ ก็พาผมมา คุมหัวผม แล้วก็เล่นกับผมอะไรก็ไม่รู้เหมือนมันสนุกกันน่ะ
ถามว่าใครเป็นคนทำถาม
ใครเป็นคนทำครับ
ไอ้พวกเนี่ย สูตรขาวอะสูตรขาวอะ มันบอกว่ามันคุมอยู่ตรงนั้นอะเออปูนน่ะมันคุมอยู่ไม่ให้จบ ผมก็โอเควนไปแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวมางั้นเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยววนมาใหม่
ช็อตระบายอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามันคุมไง แล้วก็มาโดนอะไรไม่รู้เนี่ยให้ยืนเป็นชั่วโมงเลยเมื่อยขาชิบหาย จะเป็นตะคริวแดกอยู่แล้ว
ไอ้ตึกแดงไปวะ
ฮัลโหล
ไปตามคนมาช่วย
ไอ้โจ
เดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยให้ครับ
ไม่นายก็ นายเรียกคนมาช่วยโอเคไปตามมา
ใช่ใช่ เขาไปจกปูนของพี่เหรอ
เออเขาปั่นประสาท
โหยืนเป็นชั่วโมงนี่ประสาทเสียอยู่นะ
โอ้ยไม่ชั่วโมง5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
ยืนเบื่อเลยนะ
วายเจวายเจ
มันลั่นเหรอ
นี่เราล่าคนเดียวเลยเหรอเนี่ยคาเมรอน
ผมเพิ่งตื่นนี่ผมไม่หลับมา
ไม่มีโจเลยปะหรือว่ามี
มีครับมีแต่ผมใส่สูตรมาเขาไม่แทงผม
เฮ้ยโจปะเนี่ย
สวัสดีครับ
โจปะเนี่ย
โอ้โหโจรใส่ชุดแก๊งไม่ใช่ครับพี่
มาขนาดนี้
ไม่ค่ะเจอโจรค่ะก็เลยมาดูเฉยๆเขาว่าเขาอยู่
เจอโจรด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะโดนโจรปล้นไป
โอเคครับ
ค่ะ
พี่
โยนขี้ให้เฮียนั่นเป็นโจรไหมล่ะ
เฮ้ย
แต่มันไม่มีอาวุธด้วยดิ
เออดิ เฮ้ย แต่มันรอความช่วยเหลืออยู่ ไม่ใช่ไอ้คันนั้นมันขับไปเจอฮาเลยนะ
ผมไม่น่าเจอนะไม่มีใครไปหรอกพี่
ไม่มีใครไปตรงนั้นหรอกพี่มันไม่มีที่ทำอะไร
รออะไรอ่ะ แต่เกียวมากครับคาเมรอนแต่เกียวครับ
ครับครับ
ได้แต่ปะ ก็ถือว่ายังดีที่แบบไม่ออกอ่ะแบบเราไปแล้วก็ยังไม่ออก
<laughs> ไม่ออกไปมันก็เข้าไม่ได้พี่อย่าลืมดิ
เออมันไม่ได้กลับมาเลยนะยาวอ่ะ
มันติดคิวยาวอยู่แล้ว ถ้าเป็นเซิร์ฟไม่เต็มแบบผมว่าออกอยู่นะ ในเดือนเรามันหันมาฝั่งนี้เองได้วะ
คลื่นซัดมั้งน้อง
ตอนนี้ไม่ใครจกปูนบ้างเปล่าวะ
มีคนจกปูนโดนคมถุงไปแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงพวกเราดิเพื่อน
โอเค
ไอพี่โชคในรถให้เอาขึ้นรถผมวะ
ใคร ช็อตระบายป่ะเมื่อกี้ตี ระบายทุกอย่างอะระบายทุกอย่าง
ระบายหงุดหงิดแล้วอ่ะเหมือนจะเจอคนดีแต่ไม่ได้เจออ่ะ
เออ น่ามัน5:30มั้งกว่าจะตายนั่นน่ะหมอมาหมอประกาศนู่นนี่นั่นหมอเกียรติมาอีกยาว
มิดใหม่เหรอ
อันนี้แม่งกลายเป็น case study ที่แบบคนอื่นเห็นอะบอกให้หยองหมดอะ
ไม่จบอีกเลยอะ ไม่ได้หรอกไม่กวนตีนดีกว่า
ใช่ ไอ้โจงให้ใครลงรถอะ
ไอ้เหรอไอ้โจคนนั้น
เออ ปู่มันมั้ง แก่มาเชีย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.